สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับซองเซากึมคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เซากึมก็มาหาน้องมะนาวแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะมาจอบเพิ่นก่อนจะออกจากบ้านเนาะว่ากระตูซิดมื้อนี้ก็ทีมงานปันสุขเพิ่นเพราะว่าสวยๆสิพาให้ตู้เด่นกับตู้ค้ำพาไปหาน้องน้ำคิงเนาะพี่น้องแล้วก็สิแวะไปหาน้องบุญทวีเนาะพี่น้องเนาะน้องน้ำคิงคือพี่น้องฮู้แหละเพิ่นติดเชื้อ HIV จากแม่แล้วก็เป็นตาสงสารเนาะ ถ้าเอ่ยหักเอสระก็ไปห้องน้ำให้เพิ่นจะเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ทางน้ำเนาะพี่น้องเนาะทางน้ำบาดาลก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เสากึมอยู่เด้อพี่น้อง เพื่อจะมีกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปใหม่ๆแล้วก็เสากึมก็เป็นสะพานบุญเอื้อยเสลาเนาะเพิ่นใส่ไปใส่ก็ไปพี่น้องเอ้ยก็ใส่กับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากให้เฮาเป็นสะพานบุญก็ยินดีเนาะที่เฮาจะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทำบุญเนาะโดยใจโดยใจศรัทธาว่าซั่นจ้ะสร้างบุญบารมีนํกันเนาะ คนเฮาบางคนมีเงินหลายก็บ่ได้มีความสุขเลยพี่น้องเอ้ยต้องสร้างบุญบารมีนำพร้อม สุขใจที่ให้คนทุกข์คนยากเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวขึ้นไปหาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยว่านนี่อาบน้ำทวนทวนอยู่โอ่งอันนี้ได้วานตู้คำกับมาถาแล้วเนาะสบายดีตู้คำเด้อ
เอาสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีตู้เด่น
อ่า
อ่ามาฮอดพร้อมหน้าพร้อมตากันแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นปานัดกันเนาะ
มาอยู่ใกล้ๆกันด้วยสิเว้านี่
บอกยัง
บอกคือว่ามื้อนี้เสร็จเจ้าพาไปหาน้องน้ำคิงเนาะ
โอ้ได้ได้ได้เนาะ
ตัวซีดแบบบอกแล้วบ่
บอกแล้วเพราะว่าตัวที่เพิ่นก็ไปธุระ
เพิ่นอยากให้ไปเบิ่งน้ำบาดาลว่าเป็นไดใส่ดีบ่แล้วก็ไปแนะนำ
อืม โดย
หลายอย่างคือว่าทั้งเพิ่นก็มีนาบ่าวนะหยังว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดห้องน้ำเนาะ
โดยโดย โดย
ก็คันเป็นไปได้ก็อยากให้นาบ่าวนะขุดเองได้บ่เพิ่นว่า
อื
ก็สิได้อ่า
ม
save เงินที่ผู้ใหญ่ให้มาเนาะ
ประหยัดลงอีกหน่อยเนาะ
แม่นมันเหลือเฮาเฮาก็เพชรอย่างอื่น
ช่วยกัน อืมได้ได้ได้
บัดนี้ก็ เพิ่นเห็นคลิปน้องบุญทวีเนาะ
โดย
<coughs> บุญทวีจะไปหาน่ะ
โดย
เราว่าขนาดน้องบุญทวียังขุดเองหั่นนะเราว่าเราลองไปบอกเพิ่นมึงดูเถอะเพิ่นเฮ็ดได้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดซอยกันเพิ่นว่า
อืม โดยโดยได้ได้ได้
แล้วเพิ่นก็ได้ให้เฮาไปหาน้องบุญทวีอีกเพิ่นว่า
โดยกะไป
เพราะตั้งแต่ตั้งแต่มื้อนั้นเฮาเว้ากันยังบ่จบกะคันเพิ่นว่าให้ไปถามว่าคันแน่ว่าเจ้านำบาดาลบ่ได้อีหลีไปเบิ่งสำรวจแล้วกะน้องเมียให้ซอยเรือบ่
อ๋อ
ให้ซอยเรือจะ
โดยโดย
เรียนหนังสือบ่ต่อบ่นั่นนี่นะบอกมา
คือไปคุยกับน้องอีกรอบเนาะ
แมนเจ้าบ่ได้มีเวียกเต็มมื้อนี่
อืม กับบ่มีแล้วเนาะก็สิไปนำกันนั่นแหละ
อืมตัวซิดยินหาฟันว่า ไปหับอัน FC มาจากไทยบ่
แม่นเพิ่นมีเรียกไปเนาะ
อืม ไปกินข้าวกับน้องนุ่นกับ
พี่แซม
อา
อ่าพี่แซมสิมาเนาะมาน้องนุ่นพี่น้องเอ้ยและตัวสิประมาณบ่ซะ
อืมอืม อืม ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นเปิดคลิปว่าจะ
โอ้
ฝากพ่อแม่พี่น้องกด FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะผู้ใหญ่ใจดีทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามตู้เด่นปันสุขตู้ค้ำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ
โดย เออ
ให้กำลังใจเพิ่นแน่เพราะว่า พวกเพิ่นจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปช่วยเหลือเนาะเพราะว่าเซากึมกะ
แม่น
เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม
บางเทื่อทั้งเอสระให้มาซอยกับมาหากันแต่เฮากับบริยาดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่เซากึมก็เป็นคนค้าขายเฮ็ดธุรกิจ
แม่น แม่น แม่นเพราะว่าเวียกงาน เจ็ดกึ่มกระลายเนาะ
แม่นเฮ็ดธุรกิจไปนำแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำบุญนำก็
แม่น
สุขใจตู้คำเอ้ย
แม่นแม่น
แม่นเทไปไปหาน้องมะนาวกันเลยปะ
กินข้าวแล้วละบ่นั่นได้เนาะคือที่แล้วนั่น
ปะ
อ๋อนั่งตากแดดบ่เนี่ย
แหละนี่นั่งพิงแดดนี่เนาะ
อาหูยนางเอก
สบายดีเด้อสบายดี
อ่ะสบายดีสบายดี
นางเอกประจำบัดโคก บัดโคกกระโดนบ่
โคกใหญ่เนาะโคกใหญ่
หรือโคกหยัง โคกคิกกิ้ง
โคกอันนี้แหละแห้งแรกๆ
อืมคือนางอยู่เนี่ยบัดคือหน้าตาสวยแต่มันนี่ลูก ลูกของแม่จีน่าทำไมสวยจังเลยกินข้าวเช้ากันยังมื้อนี่
โอเค นี่
ฮะ
ปลาอู้ปลาทู
อุปทู
อืมกับก้อนเลือด
ปลาทู
ก้อนเลือดก้อนเลือดยังอะนะ
เลือดเลือดหมูอะคือเลือดจังเนี่ย
เอาเอาเอาหยุดแดดเลยบ่นี่
อืมแม่นแม่นมัน
อืมแดดได้แล้วพิงแดดเลยหนาว
อืมหนาวบ่
อืมหนาว
เย็นๆเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
อากาศ
อัน FC คอมเมนต์มาว่ากินได้เด้ออันว่าอันมีนะบ่ได้ผิดเด้
กินได้บ่
แม่น
โอ้กินได้บ่
อืม
เพิ่นบ่ได้ห้ามกินได้
กินอยู่คืนนี่
อืมแน่เป็นหยังอยู่บ่
นะบ่ได้เป็นหยัง
น่ะอืมเด้ค่ะเดี๋ยวไปไปนะหน้าตาผ่องใสเนาะตู้คำเนาะ
อิ่มเนาะ แม่นแม่น
งามสวยมีน้ำมีนวลนะเนี่ย
โอ้แนวแน่เพิ่นบ่ได้ไปตากแดดเนาะอยู่เฮือนจังซี่เห็นบ่เจ้าแล่นตากแดดดูหน้าใหม่เห็นบ่
ถ้าใส่บ่นี่นะอะไร
ใส่
เออใส
อย่าเบิ่งเด้ เป็นดุมหูดุม
บ่นี่ของข้อยก็ยัง
บ่เด้ กระสับแล้ว กระสับลูกคนๆกว่าตะกี้เลย
อืม
ตะกี้เนี่ยบ่เว้ากระปูอยู่ในหาสิบโต
เขียดก็มีบ่จ๊ะ
เมียนพี่จีน่าของเราคือเนาะ
แม่นกินข้าวกันยังเมื่อกี้
ไอเด็กอ่างนับเพิ่น
ฮะ
ตอนที่เอิ้นข้อยกินข้าวกันยังเมื่อกี้
อืมเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะเพิ่นเนาะ
อู้ปลาทูแล้วก็ก้อนเลือด
เอาอื
สมพัก มาแต่ตลาดนัดเลย
ม
อืมอืม
ของแซ่บบ่ดีเนาะทางเค็มบ่มีแล้ว
อืมไปซื้ออะไรเค็มกินบ่เบิดมื้อนั้นกะ
เจ็บแขวระวังข้างกระต่ายง่ายคือเซาเลอร์เด้
เลิก
เซาเลอร์กินกินนางเค็มแล้วยำได้หลดกามจนใหญ่
อื
สิไปผ่าตัด
ม
เนี่ยเนี่ยเจ้าบ่เจ็บ
บาด
เอาแล้ว
บ่นี่นะ
สิว
อืม
เป็นสิว
ชิวครับบ่ต้องแกะมันเดี๋ยวมันสิ
ท่านท่านท่านทาน
มาแล้วบ่น่ะ
อ่ะ
ท่านท่านท่านทาน
มาแล้วบ่
สวัสดีตู้
มาแล้ว
ท่านท่านท่านทาน
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ
เปิดตัวสาวบ้านโคกใหญ่
เฮ้ย
เมืองอุทุมพรแขวงสวรรณเขต
อันนั้นน่ะเฮาบ่จักเฮาว่าอันเฮาว่าอันถูก้นเวลาถ่ายอันนั้นอันอันนั่นแหละอันงอแน่เป็นอัน
อันใด
น้ำน้ำ
ม่วงเห็นนะ
บ่ถือก้น
เออเฮาว่าอันถูก้น
โอ้ยผู้ดีละกลบาทเบิดเนาะ
นี่คือน้องมะนาวบ้านโคกใหญ่
เฮาบ่จักเนาะ
อันนี้อนามัยของน้ำ
เคยถูปะจ๊ะ
สบายดีอ้ายเด้อบ่
อืมสบายดี
สบายดี
เอาแม่งนุ่งเสื้อตัวนี้อีกเลยเออสีส้ม
เออ
สี
บ้านนี่
สีแดงโต้นี่สีแดง
บ้านนี้มื้อนี้สีแดงมื้อนี้อันนี้ทั้งหลังเพิ่น
บ่
เออเออเออ
นี่เลยเนาะ
เออ
เออเออ
มีชมมันมีสองตัวเนาะ
ไผบอก
มายังคือผ้ากันนั่งอยู่นี่จะได้หึมลงนี่ได้นี่นะ
ไผบอกเจ้าว่าอัน
นั่นน่ะเห็นแล้ว
เนาะ
เอ้ยยับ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 เอ้ยเห็นเนาะอ้าย
เออไปไปยังเอาไป
ไผไผบอกเจ้าว่าอันเนี้ยอันเนี้ยทูของน้ำทูก้นนะน้องมะนาว
เห็นมาถึงยับไปเลยเนาะ
กับกึมเป็นให้อิงคักเบิ่งเฮือนเพิ่นแน่นครับ
ไผ ไผอันเนี้ยทูของน้ำแบบทูก้นนะ
ง่ายหลังลงนั่นพอแห้งอีก
เฮาบ่จักเนาะเฮาก็ถูไปเด้อ
ถูไปรอด
อืม
ถูก้นนี่
อืม
เอาเอายังถูกก้นนะ
อ้าวหู
เอาไปเอาอันทูห้องน้ำนะบ่
เออ
โอ้ยนั่นแหละก้นเกลี้ยงคักเกลี้ยงคักแล้วอันน่ะ
อยู่ไสถูอยู่ไสน่ะ
อยู่ประมาณจีน่ะ
อ๋อ
อ้า ว
ขี้ไข่ก็ออกคักถูรถถูแบบชนะ
หากะฮู้พี่น้องบ้านนี้
เปิดเผยความจริงบัดนี้
มันเป็นคือบรุษนี่นะเป็น
เอ
เออ
อ บ่ได้เตรียมก้นบ่
โอ้ยชัวร์
อย่าคือหมัวบ่ป้าโต
ไว้ว่ากันเนาะคือเปิดเผยความจริงมื้อนี่บ่
เอา
บัดนี้คือเปิด
เอาเพิ่นแวะห้องน้ำมาเด้เพิ่น
บ่แม่น
เอาเพิ่นจากชื่อ ชื่อไม้ยังมันชาวลายอันชาวลายถามมาเอ้าเมียถูก้นมัน
อืม อ๋อ
ชาวลายหัว
อ่า
เออ
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอก
เอานะ
เด้อข้อยสิเว้าแต่กี้บ่กล้าเว้านะยังบ่ฮู้สติ ยังบ่ช่วยของเมื่อความคน
ยังบ่ฮู้หยังเนาะ อืม
อันนี้คือเราฮู้จักแล้ว
เออ
เช้าแล้วเด้เช้าแล้วก็ฮู้เบิดแล้วมื้อนี้ให้ข่อยดาวด้วยกินข้าวกับหยังส้มผัก
อืม
อ่าข่อยหอมส้มผักก่อนมันนี่
อ่า
อืมสุภาพเลยกับปลาทู
ไอ้ายก็กินส้มผักเมื่อคืนนี่บ่แปลกดอกส้มผักมันรสแซ่บไปแท้
อืม แม่น
แช่ไปอยู่พัก
แซ่บแล้ว
กัดมันพริกดิบมัน
อืม เอาแต่อันนั้นน่ะบ่ถูมีหยังแน่แบบที่อัศจรรย์เราจะพังดู
เอาแต่นั้นน่ะถูกคือเรา
เอ้ยเจ้ากันเนาะอัศจรรย์
เอาไปจากเนาะเอาไปจาก
คือมานั่งตากแดดแต่บัดนี้
เนาะ
เพิ่นเย็นเพิ่นว่ะ
ก็ยังว่าหั่นแหละ
เป็นน้ำอุ่นเพิ่นน่ะ
หน้าดำได้บ่ดำบ่หน้าดำบ่
มันสิฮ้อนได้ตัวเอ้ย
แฮะ
หน้าเจ้าได้แหม
มัน8โมงแล้วเนาะ
หลังใช้มันมันแดดเฮือนแดด
มันแดดแก่เลยได้นี่
อืม
นั่งผู้ได้ผูกบอลห่มผู้
ไปค่ะไป
เนาะ
ไป
เอ้ยเพิ่นน่ะ
คนกำลังงามไปที่นั่งตากแดดบ่
อืม
มาที่เจ้าอยู่ห่มก็ได้ห้องหนาวนะ
เออ นี่นี่นี่เอ
เอาหนาวหนาวมาจริงแดดนั่นน่ะ
อ เออเออเออ
สะสะอยู่บ่หัววานนี่
ยังไม่ช้านะ
วานนี้ชานะวานนี้นะเออชา
ช้าบ่
อืม
อยู่
พิงกะ
เอาใช่น้อยเดียวเพิ่นปัวเลยนะ
แม่นบ่สลายได้สักหน่อยหนึ่งได้ของมันดี
พิงพิงก็นั่ง นั่งพิงก็ให้กระโตทึกหน้าก็บ่ให้มันทึกแดดหน้า
แม่น
อืม
สีดำ
น่าสีดำแม่น
อืม
ยามันดับยามัน
พูด
มีครีมดีเนาะ
หมูมีครีมทาเลยเบิดครีมทาเลย
สิได้พัวพลังบ่จังอยากดำ
อืม
ดำเกี้ยงบ่ดำว่าสีชมพูหายากบ่
ทำบอกว่า
ฮักกะหัวเปิดคือความจริงว่าเอาแนเอาแนวถูพื้นของน้ำมาถูก้นบาดื
อ ม
ปื้ย
เพิ่นไว้ล้างพื้น
นั่นนะ
ล้างห้องน้ำกัดถูห้องน้ำมันนั่นน่ะ
อืม
ไว้คัดโถส้วมเด้อนามัยเด้
แม่นว่าโถส้วมอนามัยทำความสะอาด
ล่าสุด แม่จีน่าดูคลิปนี้ฟังให้ดีด้วยแม่จีน่าลูกสาวแม่จีน่าทำอะไร
ป๊าเนาะมาถูก้นพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เว้าอีหลีบ่นี่น้องมะนาว
ห่วย อ้าวก็
บ่อยดี
ก็คนบ่จักเนาะที่เราบ่เคยมี
แม่น
เราบ่เคยมีห้องน้ำเรา
แม่นบ่เคยมี
ไปตลาดไปหา
ก็บ่จักแล้ว
เนาะ
ชื่ออันนี้ว่าพัดอันพัด
เราบ่เคยได้เนาะเราบ่เคย
เออ
นั่นน่ะเวลานั่น
เห็นเด้
บัดนี้รถถูลง
อืม
พัดยังล่ะวะ
มึงรถ ถูรถ
พัดอันก้นนะเวลาอาบน้ำเวลาทาย
ก้นก็เกี้ยงคักอะไรบาดนี้
อืม
มันเนาะ
ถูรถก้นเกี้ยงคักอะไรรถคิดว่าเอามันแน่ถูก้นบาดนี้
อืม
เนาะ
บ่เดี๋ยวนี้เราปกติ
ใครแต่บ่เป็นตัวแปลงเล็กอะเนาะ
แม่น
เออ
เราปกตินิ่งคือหลายกว่ามื้อที่ไปหมุกกับเสากึ่มกับตู้ซิดน้องมะนาวนี่
แม่นแม่น
นิ่งนิ่งแล้วก็เปลี่ยนไปแม่นดีขึ้นหลาย
นิ่งหลายแม่นบ่
โอ้ค่อยค่อยเห็นพากระแตะผัวชื่อมาให้อะนะ
เยี่ยมมาก
มาครับ
โอ้
เพิ่นซื้อมาให้หยัง
ทีนี้อ้อมอ้อมเลยอ้อมอ้อมครัว
ชื่อมาแอมหยัง โอ้ยเหมือนครัวโอ้จะได้คนเฮือนครัวงามได้บัดนี้เนาะ
หาเพื่อน
แม่น
เฮือนครัวแต่งนะบัดนี้
บ่ บ่บ่มีบ่ผู้ใหญ่ใจดีเฮ็ดเฮือนให้ใหม่บ่มีบ่
เออเฮ็ดเฮือนให้แน่บัดนี้
บ่ได้ถามเพิ่นบ่สว่างคำน่ะ
ถามอยู่แต่ยังบ่มีเพื่อนน่ะ
เพิ่นว่าใด
เออ
อืม
ยังบ่มี
ยังบ่มี
อืม
เอาได้ผ่ากระแตะนี่ก็ดีใจแล้วเนาะ
อืม
พอได้ขังเนาะตู้เนาะมันก็เพลงเลยไผเอ่อให้หน้าบ่าวใส่ให้เลยบ่นี่น่ะ
แมน
อืมสองแสนเพิ่นจ้างนะ
อืม บอกเพิ่นแล้ว
บอกเลยดิ
เออ
เพิ่นบ่จ้างให้
อืมเพิ่นว่าสองแส้น
โอ โอ้ใครอยู่ซะเนาะ
โอ้เพิ่นจ้างให้แล้วตู้เอ้ยมีแต่แรกห้องน้ำเพิ่นก็ขึ้นเลย
ซื้อให้แล้วจ้างให้เลยเนาะ
อืมเดี๋ยวห้องน้ำก็ตอกแอมซะเลย
นี่ข่อยก็มีเงินจ้างคือกันนี่
โย่อ๋อ
อืม
ข้างหลายกว่า200,000อันนี้
มีเงินคือกันติ
พูนตู้ซิดใหม่แห่งหลายบาท
เจ็ดพัน
อืมโชว์กล่องของน้ำมันก็ตู้น่ะ
ของแท้แน่นอนเนาะ
โชว์ของน้ำในตู้อ๋อข้อยก็อยากเห็นเด้ข้อยก็
เด้
เพื่อสร้างบ่สิมา
เออ
นี่คือเงิน
อืม
จากต่างประเทศ
อืม
จากอเมริกา ได้กินอยู่บ่
ไปนะ
ไอ้หักกระบ้วนปากมาหอมอยู่ดอก นี่
อืม
ไอ้เสียมาให้ค่าสร้างอันนี้นะ
อืม
ให้ค่าสร้างเจ็ดพัน
เจ็ดพันบ่
แมน
อืม
ที่ให้ค่าสร้างนี่ห้องน้ำนี่
อืม
จะให้สะให้ไปแล้วก่อน แต่ว่ามีข่าวดี มีแม่อยู่อเมริกาฝากเงินมาให้เจ้าพร้อมสิซื้อให้ซื้ออยู่ซื้อกิน
อื ม
ซื้ออยู่
ให้
ดีใจดีใจ
ซื้อกินรถตู้ซิด
ซื้อซีน ซื้อซีนกินนะเด้ออย่าเอาแต่สมพักกับหนังเข้มหลายแล้วว่านะแม่อยู่ต่างประเทศ
อืม แล้วผ่ามาวันนี้บ่
แม่นเพิ่นว่า แต่อาจจะช่วงแรงบ่รู้อะไรเพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นซำนี้มันค่ำเลยเนาะสกึม
แม่น
อืม
ทำบ่ทำนี่
โอ้มันก็แปดโมงกลางคืนแล้วซำนี้นะ
จะค่ำเนาะ
ทำนี่นะ
อืม
อืมเพิ่นสินอนแล้ว เห็นบ่
อืม
คำว่าเพิ่นผากมากันเดี๋ยวเขาออกไปซิโนแล้วเขาสิเอามาให้
อืม
ซื้อกินอยากกินหยังกะเด้อแต่ห้ามแม่ห้ามแม่เฮ็ดหยังห้ามแม่หยัง
ตอนนี้ชื่อกินได้ค่ะ ฮะ
ห้ามแม่เบิ่งหยังบัดนี้
เบิ่งหยัง
นะ
จื้ออยู่ว่าจะว่านะเบิ่งได้เสียเงินเด้
เบิ่งเสียเงินน่ะ เออเบิ่งดวงนะ เออให้เบิ่ง
มาเบิ่งแล้วเนาะ
โอเคเดี๋ยวเขาจะไปนั่งข้างหลังเด้อเออ
ไม่เบิ่ง
ไว้เบิ่งนะอย่าเบิ่งเด้อแม่เด้อบาดนี้
มี มีเงินก็ไว้ซื้อกินแล้วเนาะ
ไม่ซื้อกินเด้อเราเอา
ยังมันสิอิ่มท้อง
โอ
เบิ่งแล้วเรียบ้ร้อยเนาะสบายใจเลยเดิ
ย
อืม
ถูเรื่องเลย
หยอกก็ฮู้จักหยอกนะบัดนี้เนาะเจ้าซองเบิ่งไผแวกินนี่จื้อ
อืม
อืม
อยู่
ฮะ
ไผไผแม่เมื่อกี้
ไผแวมากินนี่นะ
จะไปไปแล้ว
ไปเลย
อืมที่ว่าสร้างบ่แม่น
แต่ว่าชิมาแวถ่ายคลิปโดดเห็นชุมอาอยู่นี่โดด
เลยไปจักที
เลยไปก่อน
บ่นะอีตาลมีเพื่อนมีตู้ใหญ่บางดอกบางนึงเลย
อืม
ไผ
อืม
ตายังบ่
บ่อน้ำบ่อน้ำ
ตาน้ำบ่
อืม
ช่างบ่
บ่บ่อน้ำดุว่ามาทุ่มเลย
บ่นะ
อื
อืม
ม มีคนถามอยู่บ่ว่าอันเฮ็ดของน้ำไผเฮ็ดให้เจ้าเขามาถ่ายคลิปมี
อืม
อืมตู้ชิดว่ะตู้ชิดอันเพิ่น้
ถามเจ้าว่าแนวใด โอ
อืม
เจ้า
ฝากเงินมาให้ตู้ชิดชื่อนั่นนี่ว่ะ
โอ้โหสุดยอดเจ้าให้เจ้าให้เครดิตข่อย
เยี่ยมเยี่ยม
อืม
อืม
ไอชิดเถอะตุชิดก็ได้เนาะ
อืม
อืม
อ่าเจ้าว่า
ตู้ซิดปันสุกสิดอก
อืม
อืม
เช้าไวๆ
คือทันได้เฒ่าช่องตู้เนาะ
เนาะเออ
อ้าวสายาเนาะ
เอออายาเพิ่น
จะได้ก็เท่าบ่ต้องห่วงก็ได้
เดี๋ยวกันนี่โต๊ะสีสามให้เลยได้นี่
ฮะ ฮะ
สีสามให้เลยได้นี่นี่
จะมีทุนบ่เอาแล้ว
มีเลยเนาะ อ๋อให้งามบานนี่
เอามาแจ้งข่าวดีอีกบาทนี่ทางในได้ติดกะโลบ่
เออ แจ้งเขาดีเลย ยังยังเนาะผมเอาสาบก่อน
มิแต่ว่าโบกสาบ
โบกสาบเรียบร้อย
โบกแต่ว่าเขาต้องได้เอาปูนเข้าแล้วก็ค่าสร้างเขาก็ต้องลงกับเพิ่นได้เพิ่นจะเอา
โลกครับ
อ่า
น้ำเท่าไรบาทเนาะ
แมนนั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่นมาไม่ได้ถามเพิ่นเนาะ
เลย
เออ
เออคุยเพิ่นเพิ่ม
บ่เพิ่นอาจเพิ่นสิเอาอีกพันหนึ่งที่เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นลดให้เพิ่นคิดว่าฉาบ
แมน รูปพันหนึ่ง
เออคันเฮาบ่ได้สร้างนี่เพิ่นลดให้เนาะ
โบกพร้อม
คือน่าจะเพิ่มอีกแค่พันหนึ่งเนาะ
อ่า แม่นเหลือเจ็ดพันนี่พี่น้อง
อ่า แมน
และคันสิโบกสิสาบนี่เพิ่นสิเติมอีกพันหนึ่งค่าสร้างเพิ่น
แม่นเขา
โดย
อ่า
ก็เอาปูนมาเพิ่มเล็กหน่อยเนาะ
ปูนพร้อมอ่าเพราะว่าทรายมีแล้วเด้
อ่า เฮมี
ทราย
ทาง
สายมี
มีแล้ว
เจ้าบ่ทางเจ้าโทรมา
โดย
อืม
อืมในสามให้เจ้างามเลย
อ่าผู้ใหญ่ทั้งทุกคำเนาะ
มีหลายทางเนาะเพิ่นเนาะเพิ่นมีหลายทางอีก
เอา
ทั้งนั้นทั้งนี้อยู่
อ่า เจ้างงบ่
อืม
เออก็ต้องมีหลายคนช่วย
อืม
ดีแล้ววะเจ้าจัง
แมน
อ่า
ได้เนาะ
อ่า
สามัคคีคือพลังเพิ่นว่า
อืม
เป็นอะไรนอนรับอยู่บ่คืนปกติ
ซอยกัน
ตับอยู่
รับแหน่เบิ่งหนังแล้วก็นอน
ปกติอยู่
ปกติอยู่เพิ่น
อืม
อืม
แต่ว่าก็ไข้ขึ้นบ่หรือจั่งใด
มีหลายทางเนาะ
แม่น
ทางใดตุ
ว่าใครอยู่
ทาง USA คือกันเนาะเป็น
อืม
อืม
ก่อนมันนอน
แม่ที่ว่า
เด้หาว
ทัดแจ้
เป็นเพลงอ่า
นอนอีกแล้ว
อืม
อย่าเพิ่งนอนได้หากระตื่น
แม่เขาย่าเพิ่นไปของใช้ล็อกไว้ของใช้กระเจทั้งใน
เห็นบ่ ช่วยจะน้อยก่อนประมาณสิบโมง
อืมก็ใส่ไว้
ลง
จังนอนนะ
สิเป็นหยังก็บ่ซั้นแหละ
มาหนึ่งเขา
ประมาณสิบโมง
เขายันไปกลางคืนใช้กระเจเป็นทั้งใน
อืมบ่ไปดอกก็สติมันก็ดีขึ้นหลายแหละ
ตอนนี้ยังง่อยๆไปน้องมาแต่ไทยนะน้องว่าไปยังนะหนอมันน้อยกลับมาแม่น้องว่ะ
แม่น
อืม
น้องจับแล้วหัวไม่ค้อนได้เลยกลับคืน
อืม
น้องไปคอดคู่ว่าล่ะ
เออเราเมื่อยเออ
น้อง น้องหยอกน้องหยอก
แม่น
ขั้นไปเขาก็ที่วัดแข้งกันเลย
น้องเฮ็ด
แล้วจะว่าได้ไหมบัดนี้น้องว่า
น้องเฮ็ดดึง
เอาก็ไปตามนัดไปป่ะ
เออ
เออ
น่าจะชวนไปตลาดนัด
เออ
อืม
ที่แรกเจ้าว่าสิไปวัดน้อยแต่น้องว่าได้ไหน
กลับเลยเพิ่นน่ะ
เออเขาว่าได้ไหนเขาว่า
อืม
มันบอกให้บ่ไปเด้มันบอกบ่ให้ไป
อันนี้เขาว่าได้ไหน
น้องเฮ็ดกลนะหัวเฮ็ดกล
รักหัวบ่เขาว่า
ไม่ควรนะ
นะหัว
เออ
ไม่โคตรนะ
อันนั้นเออเขาว่ารักหัวได้บ่ดีเหรอ
เมื่อก็เมื่อมันไปตลาดนัดไปวันนี้ไป
พอดีเราไปตลาดนัดบัดนี้
โอ้
ถือว่าถือว่าไหวพริกดีเขากันเนาะเขาก็ปีนไปทางไหนเออ
เออ
คนบ่ได้เป็นหยังอันนี้น่ะ
เก่งเก่งเก่ง
คนจะไปหาลิ้นซื่อๆได้
เออแม่น
ไปหาดินตามใจเพิ่นว่า
อืม
อืมอยากมาหาดินตามใจ
พอเขาฮู้ทันแต่ก็เปลี่ยนใหม่เนาะเปลี่ยนหาทางมันใกล้บัดนี้
ให้ ร่างกายแข็งแรงกว่านี้ก่อนอยากไปกะ
อืม
อืม
ตอนนี้เขายังบ่แข็งแรงเขายัง
อย่าไปเล่นก็ไปนอนดินน้ำฮะ
เป็นพยาธิอยู่ เออ ไปลิ้นน้ำมันเอื้อเอื้อยเด้น้ำเมียตุคำมาเด้
อยู่เฮือนน่ะ
อืม
นอนอยู่เฮือนผู้เดียว
อ่าไปลิ้นน้ำเล้าวเลย
สิไปอยู่มื้อนี้กะ
เออไปแล้วอยู่เฮือนน่ะ
ไปทางแห่งทางออกบ้านน้อยครับจะซอดผู้ใด
ชอบแล้วเนาะคันแม่ว่าไปน้ำชอบได้ค่ะ
ชอดพุดพุดเราได้หัน
อืม
ไปหาไผบ่น้อยน่ะ
เอ้าหญ้าเพิ่น
ย่าเพิ่นเด้แม่ของพ่อเพิ่น
อืม
อืม แล้วก็อยู่อยู่บ่เฮือนน่ะ
อยู่นะ
อืม
ไปเนี่ยเราเป็นเมื่อวานมีแต่เฮือน
ไปไปฮะ เป็นเมื่อวานจ้อยก็จ้อย
อืม
เออ บ่ต้อง
แล้วมือสิบ่เห็นหน้าแล้วแหละว่ะ
อืม เออก็บ่ต้องไปไกล
เป็นหยังอะมือแต่สิบ่เห็นหน้าเรานะ
แล้วจอยแล้วโชยแล้ว
ซ่อมใจบ่
กับบ่ชอบเราก็อยู่เฮือนเอาลูกเอาหลานเนี่ย
อยู่เพื่อนธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวแค่มา
อืม
จอย
โอ้ยประมาณ
จ้อยผู้เฒ่าจ้อยชื่อๆหรอวะ
ตีนน่าใช้ชมชมตีนมัน
เราเป็นพยาธิเป็นเบา
โรค
เปื่อย
หวาน
เบาหวาน
ตีนเปื่อยเด้
เอ
อ
อื
มเบาหวานเปื่อย
เฒ่าแก่ชราแล้วเนาะ
เปื่อย
เบาหวานนั่นก็เฒ่าแน่หั่นแหละคนเฒ่ามันก็
โรค เออ คนเฒ่า
เบาหวานเปื่อยแฮ่ง
หลายอันหลายอย่าง
ยากเนาะ
ก็สิแม่นความน้อง
อืม
เบาหวาน
มะนาวแหล้วเพิ่น
เบา
เอา
ก็สิ
หวานแห้ง
อย่าไปดิ่งอย่าไปดิ่งแค่ใดเนาะ
เพิ่นก็สิอยู่นำบ่ได้ดนแต่ว่าบ่คันคันว่าอยากไปหา
อืม
ว่านี่เออ
เด้อฟังอ้ายเว้านะคันว่าคิดฮอดเป็นห่วงเพิ่นอีหลีอยากไปหาเพิ่นอีหลีก็ชวนแม่ไป
อืม
เฮาคิดฮอดย่าเฮาอ่ายันเป็นห่วงเพิ่น
เชิญมันสิให้ไปนะ
เอาชวนไปนำเออ
แล้วก็ชวนเพิ่นไปเด้
เชิญไปเพิ่นก็บ่ไป
อืม
ก็เป็นห่วงยันเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แล้ว ยันบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นเพิ่นเป็นพยาธิพาเฮาไปแน่ก็ไป
อืม อืม
บ่เฮ็ดไปแบบ
อยากไปนะติ
เออกันแบบนั้นจังไปหาเพิ่นอย่างนี้แล้วบ่แบบนั้นนะบ่เ
อืม
ก็เป็นเบาหวาน
พิ่นจ้อยแห้งบ่
จอยแห้งนะ
อ่าไผ
แล้วเพื่อนเราเลี้ยงเป็ดหลายครับ
พอดีไปเอาเป็ดมากินเนาะ
มันขายเห็นเลี้ยงขาย
ฮะ
เลี้ยง
เอา
เลี้ยงไข่
ขาย
ขายก็กินสิเป็นหยังมาเยี่ยมเพิ่นก็กินน้ำแน่แหละ
บ่ได้ขอนำเพิ่นบ่
เนาะ
ขอจักโตติ
บอกเป็ดหน่อยเดี๋ยวตัวเดียวมันบ่มีหมู่
บ่เอามาต้มกินดีนะ
มาอืม
ฮะ
เอามาต้มกินได้จักโตหนึงนะ
เออผมบ่ให้เนาะผมแพงอยู่
เอามาสู่สร้างมันกินเด้
มาเลี้ยงเนาะ
แพงอยู่
อืม
ช่างก็จะได้ชื่อเอา เลี้ยงอยู่แต่หึงเนาะ
อืม
น้องมะนาวนี่เราดีขึ้นเนาะพี่น้องเราบ่เว้าหลายบ่เว้าเรื่องผีเรื่องสางบ่เว้าเรื่องเก่าเนาะพี่น้อง
แม่นบ่มีแล้วบ่มี
อืม
ดีแหละ
ดอกเออมีเบิดแล้ว
คือทางแม่ก็ต้องสังเกตอาการลูกเขาว่าดีก็ว่าดีเขาก็เออว่าดีเขาก็เพราะว่าหยังก็กินยากินยาตัวเก่านี่ไป
แม่น
ไอ้เตี้ยเราเอาไว้ชื่อมาให้อ่าน
เรื่อยๆ
ก็สิว่าใครเนี่ยเนาะเฮาห้องว่าเต้าสิไปใช้ออกวันน้อย
เบิ่งน่ะ
นั่น
น้องว่าน้องก็น้องหัวน้องว่าไปมากลับมาแม่ไปค้อนได้นี่ว่ากลับคืนคันแต่ก็ห้องห้องเห็นแล่นเลย
แล่น
บ่อยู่
อืม นั่นแหละมันดีขึ้นหลายแล้วนะ
เออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คันเฮาะ
คือคือคือเรามีสติหลายขึ้นเวลาเว้าเราก็ฮู้แม่น
แม่นเรารู้เด้ อืม
บ้านนี่ก็นำฮอดอันเห็นเงินคอยเห็นเงินทาเวทนั่นก็ทาเวททางออกนี่น้องว่ามาแม่ว่ะ
อืม
กลับคืน
อืม แต่เก่าเขาน่ะว่า
แต่ก็ในห้องแล่นโลด
คันในห้องเนี่ยไปใช้มาแม่แข็งแรงกุนๆเลยติบ่
เออ
แล่นกุนและถอดเกิบไล่และน้องกะ
เอาบ่ทันเด้ติ
บ่ทัน
เก่งแล้วเป็นคนเก่ง
นี่อย่ากลับคืน
แล้ว
แล้วครับ
ว่านี่อาบน้ำอยู่นี่บ่น่ะเห็นสะเกือมทาย
อืม หามหน้ามันไทยเหรอ
เอออาบ อาบ อาบแต่เทือกอาบแบบนั้นบ่น่ะทั้งแม่ทั้งลูกเบิด
อาบ
อาบ
ทุกคน
ไปแล้ว
ซั่นแหละ
อืม
มาในเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำกลางเว้นน่ะไปอาบเพื่อนน้องข้ามวาน
เอาเอาอดเอามื้อนี้แล้วเพิ่นว่าหักคือยังบ่มาอยู่เดี๋ยวข่อยสิโทรนำ
บ่เป็นหยังบ่ต้องเร่งเขาดอกให้มันให้มันละเอียดให้มันแน่นหนาถาวรบ่ต้องเร่งเพิ่นดอก
อาแม่น เพิ่นก็
โอ้กะ
อืม
สงสัยบ่แล้วได้มื้อนี้
มืออะไรอะมืออื่น
บ่แล้วแหละเพราะว่า
มีโบกอีกดิ
แม่น
มีมีงานเข้ามาใหม่อีกข่อย
มีโบกอีกเนาะ
อืม
ลืมคิดมีโบกให้มันงามเด้
อืม อืม
แม่น
อดเอาเฮ้ยอดเอาอีกอดเอาปวดท้ายก็อดไว้ คือบอกแหละอดเอา
ก็ได้โยนชาวนี้เกือบเป็นชาวนี้เกือบเป็นเฮียชินชาวนี้
แล้วว่าว่า
ยัง
อย่าพาเอาได้ว่าเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเดี๋ยวลงมาเฮ็ดก่อนบ่ได้ได้ว่ะ
ตำหุงเลยงดได้จ้ะ
สร้างมาเฮ็ดบ่ได้
ฮะ
ตำหุงเลยงดได้
ตามตามให้กินตามห้องเรื่อยดิ
เออ
เออ
เออก็สิประมาณชองอีก คิดว่าชองมือซะเนาะ
สองมื้อ
สองมือ
เพราะว่าเพิ่นก่อนี่เพิ่นก่อหยังแล้วนี่เพิ่นก็สิถ่ายมันแห้งก่อนได้นึง
แม่น
ก่อนเพิ่นสิเอาปูนมาแปะบาดนี้โบกเด้เพิ่นเอิ้นโบก
แม่น ให้มันแห้งมันจะบ่เปียกเนาะ
นั่งรถนั่งคัตมาดเข้ามากะ
อืม
เดี๋ยวถามตู้คำก่อน
โดย
คิดว่าคำเงินเรือน่ะจะให้ซื้อสายยางมาให้เพิ่มเติม
อืม
ประมาณจักซาวเมตรตัว
ชาวเม็ดเนาะพอได้ต่อของน้ำแมันบ่
ต่อของน้ำแล้วก็ดึงขึ้นเทิงเฮือนนี่เด้น้ำนะ
อืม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 ได้ได้ได้เบิ่งก่อนเนาะ
มันต้องคุดทอเนาะคุดทอบ่
บคุดก็ได้เอาท่อยาง
ใส่สายยางแล้วเนาะ
ทอยางบ่
อ่า
ท่อยางครับ ดึงแบบท่อแบบเพื่อนอ้ายอะเด้
อืม
อืมดึงขึ้นเดือนได้บ่
อ้าวดึงมันก็บ่ได้พับท่อคู่มือนี่มันเป็นท่อของแท้เนาะ
นี่บ่เกิดได้หิวขึ้นมา
ฮะ
หิวหิวขึ้นน้ำอะ
อืม
หิวดิ
อันนี้บ่ต้องหิวบัดนี้เดี๋ยวไอ้ทุกคำซื้อให้
ต่อเลย
แสดงว่ายาที่น้องมะนาวกินที่ไม่มียาอานาปัวสมองหันเหตุให้สารเคมีในสมองปกติดีขึ้น
อืม
แม่น
มันจะมียาที่ว่าไปปัวในสมองเจ้าให้มัน balance
ยังทันได้กินไม่ได้กินยานางว่าท่านน่ะมาให้กินเลย
เออเอายามาให้กินไหม
อืมเอากินแม่อย่าให้กินแม่
เออยามากิน
ตีตรงเวลาได้บ่ให้บ่ให้อันเคลื่อนหลายแล้วมัน
เอาน้ำมันติ๊กเลย
ต้องตรงเป๊ะ
ผมก็ขี้ข้านมันมาชูมันยังมาตั้มมัน
เออ มัดธรรมดาก็งามเลยนะ
อืม
อย่าเฮ็ดคือตอนเข้าไปมุกมือนั่นนะ
บ่ได้มัดชูมัน เดือนเดือน
หน้าก็เหลื่อมบ่ยังจื้ออยู่เลยจื้อแต่ว่าแบบ
ๆอย่าคือแมงขนูนนี่แหละพี่เจนา
จื้ออยู่แต่แบบเราแบบมันควบคุมไม่ได้เนาะ
อ่าแม่น
มันบ่ฮู้ว่า
อย่าคือแมงขนูนไปหากินใบมะขามนะตู้คำเรานะเงียบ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 
ตื่นมาแต่งหน้าแต่สามโมงเลยวะ
อืมสามโมงเช้านั่นได้
เพิ่นเบิดหลายเติบได้นี่เพิ่นซอยน้องมะนาวนี่เบิ่งให้เพิ่นนับ
อื ม
นับเบิ่งดูนับเบิ่งดูจักใบ นับเบิ่ง
อุ้ย
อุ้ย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 
ระวังระวัง
เจ็ดพันเหร
เจ็ดพันบาท
เจ็ดพันนะ
เคยมีบ่เงินเจ็ดพันบาท
บ่เคย
บ่เคย ไปเกี่ยวเข้าวก็บ่ได้ได้ฮอดพี่บ่แต่แต่แต่เกี่ยวเข้าวแต่ก็
เออ ใช้ใบชิมือได้สามพัน
เออ
สามพันกีบนี่
สามพันบาท
สามพันบาท
โอ้ก็ดีเลยสิ
เออ
หลายได้ชื่อแสดงว่าได้หลายอยู่ได้เนาะ
มือสามพันบาท
สิบมื้อ
ได้สามพันบาท
โอ้
ได้สามพัน
ก็ โอเคเนาะ
แม่เพิ่นเอายามาให้กินพี่น้อง
โอเคเลย
อืม
คันอยู่เบิดเดือนก็ได้เก้าพันเนาะ
แม่น
เออ
สามสิบมื้อเด้
เป็นไรมือละนั่น
สามร้อย
เช้าโชว์ไม่ตอนเช้าเนาะ
ละมือละสามร้อย
อืม
เดินแบบ
สองแยกตัวไหนตัวไหนแล้วให้กินด้วย
แม่นแม่นอยู่ถึกอยู่น่ะ
นี่เออถึกแล้วถึกถึก
แยกไว้แล้วเมื่อเขากึบมาให้แยกให้เพิ่นเลย
อืมแล้วให้กินถึกแล้ว
ว่าละก็เดียว
เงินก้อนเดียว
กินได้นอนบ่ะ
เอานอนบอดๆดีนี่เนาะ
กินได้สิออกกิน
ถุงนึง
หากระตื่นนี่ก็ได้
ชอกินยามัน
อืมยังถุงหนึ่ง
เบิดได้สุกหนึ่งถุงนึงบัด
แม่นยังถุงหนึ่ง
อืม
ข่อยก็มีข้าวดีคือกัน
เท่าที่ยังตู้
พอดีเลยสาข่อยสิสมทบช่วยกันของน้ำ
เลย
แต่ขวันจุบพอซื้อกะโลกะถ้าติดกะโลมันสิมีค่าจ้าง ติดกะโลพร้อมอีกบาท
เพิ่มอีก แม่น
ติดกับบ่ได้หลายปานใดดอกพร้อมหนึง
ติดแต่พื้นมัน
อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ
ติดแต่พื้นมันเอา
กับกับอ่างน้ำเลย
ติดติดแต่พื้นบ่ติดแต่พื้นกับอ่างน้ำแหละเดี๋ยวข่อย
แม่น
อืม
สิถามว่าเพิ่นสิเอาน้ำเท่าไหร่
อืมถ้าจะได้
เลย
ติดมันก็น้อยเดียว
อ่าแม่น
เออ
เอาว่างบนี้ งบห้องน้ำข่อยเพิ่นซอยมาอีกนี่ห้าสิบดอลลาร์
อื
โอ
ห้าสิบดอลลาร์มันสิได้เท่าไหร่
คือมื้อน่ะ
ห้าสิบดอลลาร์พี่
มื้อน่ะข่อยข่อยได้ข่อยไปเห็นคลิปเนาะดูซิเนาะ
โดย
ข่อยข่อยเป็นตู้ซิปไอ้บ่แม่นไปเห็นคลิปในยูทูบเบอร์บางคนเนาะไปใส่คอนเทนต์น่ะนะตู้คำ
ว่า
น้องมะนาววิ่งอีกแล้วว่าซั่น
โอ
เออ
ข่อยก็ตกใจแบบมีทั้งแม่หักที่ซื้อยาน้องมะนาวแล้วว่ะ
้ เอ้า
ไม่ได้วิ่งนะเขาก็ไปเล่นกับสาวกึ่มเฉยๆทำไมบอกว่าวิ่งขอเลยว่าเอ้าก็แม่นอยู่บางเทื่อก็ข่อยพูดพาไปหาหมอข่อยอยู่ไทยข่อยตกใจว่าเอ้าก็แล่นอีกแล้วบ่สัตว์คือว่าใครแน่แล้ว
อืม
มื้อที่เฮาอันแห่โหดแห่บวชนะ
โดยเจ้าอยู่ไทย
คือ คือมันบ่เออแล้วตื่นเช้ามาเราไป
เมื่อไหร่มือบุญนะ
มึงบุญดอกมาได้มึงบุญ
หาข่อย แต่เราไปหาข่อยอยู่เฮือนแล้วเจอเจ้าอ่อนเด้แล้ว
อืม เอ อ
พอลางคนก็ว่าโอ๊ยน้องมะนาววิ่งผู้หดผู้เห็นในคลิปเขานะ
แล่นอีกแล้วหัวที
เออก็แท้แม่น
มันเล่นย่างไป
อ่ามือที่ว่า
ย่างไปเนาะ
มือที่ไปเอา
แม่น
เมื่อ
ปลาปลาทูน้ำอ้ายนะบ่
เมื่อกระปุ่นนะเออเมื่อนั้นแล้ว
อืม
แต่บ่ได้เล่นนะวะไป
เออ
ย่างไปเหร
หาอ้ายชื่อเนาะ
อย่างไปของแม่ย่างบ่
อืม
เออ
ทันได้กันฮอดเฮือนสามกละวันกายผุนเพิ่นอีก
อ
ที่ว่าจะไปืดินเอื้อยตาเพิ่น
ม
สิแลนนะได้บ่ได้แลน
ว่า
อืม
เนาะ
แต่ย่างไปจบเจือ
ย่างไปหอกแม่บ่ทัน
ก็ใช้ไปสีกันบ่ได้เนาะ
แล้วจังบ่เซาจักเทื่อมีแต่ว่าเราแล่นเราแล่นเนาะเราบ่ได้แล่นก็ว่าเราแล่นเนาะ
นี่สิป่ะใส่สูไอ้สูเขาก็เห็นโป๊ะแป๊ะแล้ว
อืม
แม่นอยู่นะ
เออบ่ใช่แล้ว
อ่า
ย่านคือกันได้เนาะไผกันเนาะ
บ่ใช่แบบนี้ อืม
อืม
บ่ย่านครับ
บ่ใส่แล้วก็บ่ต้องแล่นเข้าใจบ่ข่อยบ่ให้เราใส่ให้เจ้าอยู่ปกติแบบไปไสก็ให้บอกบ่ต้องไปโลโลเลแค่นั้น
ทั่วไป อืม แม่น
เขาไปว่าเห็นน้ำหนูไปหน้าแล้ว
อืม
ไปเฮ็ดหยัง
ไปหน้าไปไปขี่ไปถ่ายไปยังสบายไปหน้า
ไปหาอยู่หากินแล้วเนาะ เออ มันมีป่ามีอย่างเนาะคันอยู่บ้านเนี่ยพัด แต่ว่าก็มีห้องน้ำอยู่ห้องน้ำกันมันได้ขอข่าวเพิ่นน่ะบ่แล้วมันยากบ่
สิบอกช่างอันบอกขี้เกียจยังไงบอกอันนี้นะขออนุญาตนำ
อ่า
อืม
อะไรเจ็บท้องในมือนี่นะอยู่สู้มันอยากออกอีกมัน
อื
เจ็บท้อง
ม
อย่ากินหลายเด้อ
จะกินชื่อยายังมากินป่ะ
อย่ากินเด้ออันหมักคุหมักม่วงน่ะเด้อ
เออสมพักเด้
อืม
แม่นเอออย่ากิน
ชมพัก
สมพักอย่าพากินหลายสมพักท้องบ่ดี
อย่ากิน พอพอสมพักเจ้าบ่ต้องซื้อแม่น
เนาะกับเมียงกับชมมันอยากเรื่อยเลย
ค่อยสิว่าค่อยกิน
บ่บ่ให้กิน
อืม
เด้อ
บ่ให้กิน
ค่อยกินเมื่อคืนนี่ค่อยกินกับทอดปลา
มื้อนี้ไปเอายุ่มมาบ่ได้กินแล้วมันนี่
นะ
บ่กินสมพักบ่กินหลาย
บ่กินบ่กิน
นี่เอามังยมมาแต่เฮือนสลาย
มันแพ้ท้อง
บ่กิน
สลาย
อืม
กินต้องวิทย์ได้
มังยมให้
ค่อยกินเมื่อคืนนี่ตื่นเช้ามาค่อยยังเข้าห้องน้ำโลดแต่เช้า
เจ็บโลดเนาะ
อืม
อืม
มัน
กระเพาะเฮาบ่รับ
เอาสมเฮ้ยสมพักมันเป็นของดอง
แม่น
อืม
มันเป็นของดองสมพักนะ
จุลินทรีย์มันหลายกินก็ออกแล้ว
อืม แต่ผู้เฒ่ากินยังปวดแข้งปวดขาเนาะบ่ได้บ่ถูกท่าน
อืม
อย่าไปกินหลายเด้อ
อืม
คันว่าอยากอะไรกอาทิตย์หนึ่งช้าเธอหนึ่งหากินแนวอื่นเอาสมพัก
แม่น
กินไปกินมากระเพาะเจ้าก็เพอีก
อืม
พังอีก
เด้อขอชิว่าข้าเจ้าสิมักกินสมพักนะที่แก้ซื้อพักคือกันแต่กินแบบลวกจ้ำแจ่วดีกว่า
มีวิตามินกว่าเนาะแบบนั้น
มีวิตามินกว่าผักลวก
พักกัน
อืม
พักกะกะเป็นหยังเนาะ
อ่ะเนาะพี่น้องเฮาก็ให้ทางตุชิดคุยบาทนี่
อืมอืมลวกผักดีกว่า ลวกผักดีกว่า
อืมแม่น
หลายนาทีเดี๋ยวได้เฮา
แม่น
ลวกผักดีกว่า
เนาะ เฮาเป็นมาน้ำหลังพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วข่อยก็สิเช่าคือกันแหละแม่น
สิเมื่อก่อนสิเช้าบ่ อื
ก็ให้น้องเพิ่นพักผ่อนแหละเพิ่นกิน
ม แม่น
เลยกินยาแล้วเนาะ
ได้ก็ให้พักผ่อน
อืมสบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะน้อยบัตร
โดย
สบายดี
บัตรสร้างมาแดะสีลมเพิ่นเติมเนาะ
น่ะแม่นตู้ลงตึม
จังสีมาลมเพิ่นเติม
อ่า
เดี๋ยวค่อย
สร้างน่ะช่วยพูดขึ้นมาน่ะ
โอเคพี่น้องเนาะ
โอเคเด้อพ่อพี่น้องใช้แอ่งแตกออกแล้วว่าแอ่งแตกนะ
ยังไม่ออก
เจ้าซื้อกระถางมาให้ก่อน
เออเดี๋ยวแมลงซื้อมาให้ซื้อกระถางมาให้เดี๋ยวแมลงจะมาแหวะให้ใหม่ใช้ใช้ตัวมันแตกพาเบิ่งดูเออให้น้ำบินเนาะเพิ่นถือพี่น้องเดี๋ยวแมลงซื้อมาให้ใหม่นี่ทางนี่เอาออกเด้อเด้อบดีเด้อ
ทางน้ำอะไรพี่น้องเนาะ
ไม่ดีนะจ๊ะนี่เดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่
เป็นหยั
เขาล่างบดีมันบดีมันบดีเดิมแรงซื้อมาให้ใหม่เด้อ
แหนงต้มเห็นนะ
ชื่อออกกระทังแล้วก็เอาลงมาตารางหน่อยเนาะ
สีดำ เออทีมทีมบ่ใส่บ่ใส่
ตรงนี้ผมรีบอยู่ดิ
เนาะมันกะบดีเนาะพี่น้อง
ใช้โอ่งอันนี้บ่แม่นแล้วบ่อยใช้ได้ขลำเด้
แม่น คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่ใครอยากซอยเรือน้องมะนาวก็ยินดีเนาะเขาจะเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะกิตภัยเพิ่นแอร์เย็นขนาด
เออที่แรก
เขาจะยินดีจะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่พบพ้อกันคลิปหน้าแพบนี่อย่าใส่หลายเด้อ
อ่ะถือดูเงินนี่ตัดจำเงินที่สุดท้าย
แช่ไว้ก่อนจากสัก เพราะว่ามัน เพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นเนาะพี่เนาะ
เออ เดี๋ยวไอ้ใส่หูให้
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีสวีดัต
มา
เดี๋ยวดิอยู่ถ่ายก่อนดิ